น้องเล็กตอนนั้นเรามาสัมภาษณ์กันเราคุยกันเรื่องมันสำปะหลังตอนนั้นมันสำปะหลังที่น้องเล็กใช้โฟทีไปเนี่ยผลผลิตเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ไม่ใช้จากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่นะครับบอกผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับจากเคยได้8ตันเพิ่มมาเป็น15ตันต่อไร่ค่ะก็กลายเป็นฮือฮามาแล้วรอบหนึ่งนะครับในช่วงปีที่แล้วนะครับปีนี้เพิ่งตัดอ้อยเนี่ยฮะโรงงานอ้อยกําลังเปิดฮือฮาอีกครั้งหนึ่งครับก็คืออ้อยของน้องเล็กพันอะไรนะพันขอนแก่นค่ะพันขอนแก่นนะครับ น้องเล็กลองเล่าให้ผู้ชมทางบ้านฟังนะคบว่าปลูกอ้อยของน้องเล็กเนี่ยขอนแก่นเนี่ยใช้วิธีการปลูกแบบไหนครับก็คือปลูกเราปลูกระบบน้ําหยดนะคะคือพอปลูกเสร็จปุ๊บเราก็คุมยาเสร็จอะไรเสร็จเราก็ฉีดโฟทีค่ะ,ะคฉีดโฟทีหนึ่งช้อนต่อน้ํา20ลิตรที่ไร่ฉีดนี่คือเอาถังใหญ่ฉีดคือ10ช้อนต่อน้ํา200ลิตร เอารถวิ่งเข้าไปในล่องนี่ค่ะนี่ฮะล่องะจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็รถฉีดเข้าไปฉีดได้พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับสี่ไร่ค่ะสี่ไร่นะครับโดยโดยเฉลี่ยเนี่ยฉีดกี่วันครั้งเจ็ดวันถึง1ิบวันค่ะโอเคหลักง่ายๆเลยครับก็คือเจ็ดถึงสิบวันว่างวันไหนก็ได้นะครับระหว่างวันจันทร์พุธศุกร์ก็คือเฉลีย่ยเจ็ดถึงสิวันต่อครั้งฉีดไปกี่เดือนครับถึงหยุดฉีดฉีดห้าครั้งก็ประมาณห้าครั้งค่ะห้าครั้งแล้วทำไมถึงเลิกฉีดครับ ก็อ้อยสูงแล้วรถเข้าไม่ได้อ๋อสี่ไร่เนี้ยก่อนที่จะรู้จักผิดพันโฟทีมาใช้เนี่ยเคยทําผลผลิตสูงสุดให้น้องเล็กเนี่ยค่าเฉลี่ยก็ได้เคยได้สักกี่กี่ตันต่อไร่ครับจะได้ไร่ละสิบตันหรือสิบตันนิดนิดไม่เกินสิบห้าไม่เกินไม่ถึงแต่หลังจากขีดโฟทีไปแล้วผลผลิตค่าเฉลี่ย i, ต่อไร่ได้เท่าไหร่ครับได้ยี่สิบสี่ตันค่ะ ซีเอสก็อยู่ที่14.93เปอร์เซ็นค่าสวยเนี่ยนะฮะเลขสวยด้วยนะครับ <c oughs> เห็นไหมครับซีไร่เนี่ยเฉียด100ตันเนาะได้99กว่าตันเนาะ99.08ตันตัวเองก็ไม่เชื่อเหมือนกันถามไฟไล่ไฟไล่ส่งมาให้เราก็ก็ดีใจก็คือก็เรียกพี่เขามาดูว่านี่เนี่ยได้จริงๆไม่คิดว่ามันจะได้อะไรอย่างงี้วันนี้พิพันธ์โฟทีนะครับนบวัตรกรรมใหม่จากอิสราเอลซึ่งเป็นสูตรอีออนลิขสิตหนึ่งเดียวของไทยของบริษ,ษัทเนี่ย สามารถเพิ่มผลผลิตไร่อ้อยได้สูงสุดถึงเกือบ25ตันต่อไร่เนี่ยพี่น้องเกษตรกรครับไม่ว่าคุณจะปลูกขึ้อะไรอยู่เนี่ยนำโฟทีไปฉีดนะครับลดปุ๋ยลดยาลดสารเคมีน้องเล็กเองก็ยืนยันนะครับว่าจากที่เคยใช้ปุ๋ยเมื่อก่อนใช้ไร่ละกี่ลูกนะครับแต่ก่อนใช้ไร่ละสองลูกจะจะลองจะลองพื้นด้วยทำรุ่นด้วยแล้วก็หวานด้วยคือแบ่งออกเป็นสส่วน2ลูกอะ่ะก็ องลูก<อ>ต่อไร่<า>ต่อไร่รรแล้วพอใช้โฟทีแล้วใช้ปุ๋ยเป็นยังไงบ้างครับก็ลดมาเหลือไร่ล,ละลูกเหลือไร่ละลูกเดียวเองไร่ละลูกคำนวณเองนะครับคุณมีพื้นที่กี่ไร่ก็แล้วแต่ค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยที่คุณใช้อยู่เนี่ยประหยัดลงไป50%นอกจากประหยัดปุ๋ยทางดิน50%แล้วเนี่ยผลผลิตยังเพิ่มขึ้นนะครับมากกว่า100%เซเพราะว่าในอดีตได้เท่าไหร่นะ10ตัน10ตัน ปัจจุบันได้24ตันค่ะร้อเปนครับท่านผู้ชมครับวันนี้น้องเล็กมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านมัางครับคืออยากให้เพื่อนๆเปิดใจค่ะคือใช้โฟทีแล้วดินก็ปรับสภาพขึ้นดีขึ้นกว่าเก่าจากที่ดินแข็งกระด้างไม่มีแม้แต่ไส้เดือนแต่ตอนนี้คือดินเราเปลี่ยนเป็นมีไส้เดือนมาชมที่ไร่แล้วแล้วก็ปลอดภัยกับคน คนใช้ด้วยฝุ่นละอองเข้ามากับโดนตัวเราเนี่ยมันจะไม่ระคายเคืองจะไม่มีผลกระทบอะไรเลยน้องเล็กนะครับคุณน้ำหยดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ทางทีมงานโฟรีเราต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับคราวหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามกันต่อมานะครับสวัสดีครับ